พี่โมโหเรื่องนี้มาก รับไม่ได้กับโค้ชเจ๋งเรื่องนี้ เรื่องนี้ผมรับไม่ได้จริงๆครับ ถ้าเป็นเรื่องแท็กติกนะครับ หลัง3เนี่ยผมไม่ติดเลย ผมอะยังพอรับได้นะ ผมยังพอรับได้มันยังไม่เสถียรมันยังไม่นิ่งไม่เป็นไรครับ เรื่องการเปลี่ยนตัวเห็นอยู่ว่านักเตะบางคนแม่ง error แม่งเล่นไม่ได้ แต่พี่ก็ไม่ยอมเปลี่ยน แล้วเวลาพี่เปลี่ยนพี่ก็ไม่เอามันออกด้วยเอาตัวอื่นลงมาอ่ะผมก็ยังพอรับได้ หรือการจัดตัวเนี่ยพี่ก็เห็นอยู่ว่าจากเกมก่อนๆเนี่ยใครมันเล่น error บ้าง ใครมันเล่นไม่ดีบ้าง ใครมันมีผลทำให้พี่เก็บผลการแข่งขันไม่ได้บ้างทำให้พี่ไม่ได้แต้มอ่ะพี่ก็ไม่ยอมเปลี่ยน พี่ก็ไม่ยอมเอาตัวอื่นมาเล่นแทน ผมก็ยังพอรับได้ และก็เรื่องการแก้เกม เวลาพี่แก้เนี่ยนะพี่แก้เห็นอยู่ว่ามันไม่ได้ตำแหน่งไหนเล่นไม่ได้หรือพื้นที่ตรงไหนน่ะมันต้องรีบต้องทำในการยิงประตู หรือว่าต้องเสริมเกมรับ โดยเฉพาะการยิงประตูเนี่ยพี่ต้องเปลี่ยนกองหน้าลงมาหรือใครลงมาช่วย พี่ก็แก้เกมช้า เปลี่ยนตัวช้า ทั้งกลางทั้งหลังทั้งหน้า พี่เปลี่ยนช้ามาก ผมก็ยังพอรับได้ แต่ที่ผมรับไม่ได้เลยสุดๆเลยเนี่ยรู้ไหมเรื่องอะไรรับไม่ได้นะครับสุดๆเลยเนี่ยคือจิตใจของพี่ครับพี่เจ๋งภาวะผู้นำของพี่แม่งไม่ได้ แทนที่ลูกทีมเนี่ยตามหลังอยู่นะครับพี่จะลุกออกมากระตุ้นลูกทีมให้เล่นให้สู้อ่ะพี่ก็เข้าไปนั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวออกมั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวออกจริงๆแล้วพี่ต้องยืนหน้าตาแดงก่ำเลยเหมือนจะครั้งหนึ่งที่เคยเห็นป๋าเซอร์เล็กอะหรือโค้ชคนอื่นๆก็ได้นะไม่ต้องป๋าก็ได้นะโค้ชที่ผ่านมาที่โดนปลดไปเนี่ยผมก็เห็นยืนข้างสนามเกือบทุกคนครับกระตุ้นลูกทีมเราโดนตามหลังอะไม่เคยเห็นเข้าไปนั่งแล้วไปนั่งซึมแล้วจังหวะแมนยูเนี่ยไล่มา 2-1 เนี่ยจากเชสโก้ถูกปะแล้วแมนยูได้จุดโทษครึ่งหลังแทนที่พี่นะครับจะส่งสายตาไปหาบรูโน่หรือไปหาลูกทีมของตัวเองว่าแบบเฮ้ยกูอยู่ข้างนะเว้ยใส่แม่ให้เต็มที่เลยกดแม่ให้เต็มข้อเลยอ้าวพี่ไปทำอะไรครับพี่ไปนั่งก้มหน้ามือคุมหน้าแทบจะเอาหัวเนี่ยมุดเข้าไปในดินแล้วไม่เงยหน้าไม่กล้ามองแม้กระทั่งลูกทีมตัวเองยิงจุดโทษเฮ้ยพี่มันได้เหรอพี่มันใช่เหรอพี่เป็นหัวหน้าคนนะพี่นะพี่เป็นโค้ชพี่เป็นบอสพี่เป็นเจ้านายเขาพี่เป็นผู้นำของพวกเขาพี่และพี่มานำด้วยการอะไรด้วยการแสดงออกด้วยความขี้ขลาดตาขาวความหวาดกลัวความกดดันให้ลูกทีมเห็นว่าเฮ้ยกูแม่งไม่ไหวว่ะ กูแม่งไม่ไหวเลยว่ะกูทนความกดดันนี้ไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยกูไม่ไหวจริงๆเว้ยขอก้มหน้าหน่อยวะผมถามนิดนึงว่าพอลูกทีมเนี่ยมันหันมามองเนี่ยมันหันมาเนี่ยที่ซุ้มมานั่งสำรองมันหันมาเห็นพี่ทำท่าทางแบบเนี้ยมันจะรู้สึกกันยังไงวะผมถามนิดนึงเฮ้ยโอ้โหจังหวะสำคัญเลยพลิกสถานการณ์ทีมได้นะตีเหมอของ2เนี่ยทีมแม่งจะอาจจะมีโอกาสพลิกแซงได้เลยนะเว้ยสถานการณ์นี้สำคัญนะเว้ยหันไปมองโค้ชกูอ้าว นั่งกลุ่มหน้าไอ้เคคืออะไรแล้วนักเตะมันจะมีกำลังใจกันไหมอย่างเงี้ยโอ้โหจากที่แม่งแบบเฮ้ย เอาเว้ยกูยิงทีมแม่งตีเหมยได้เว้ยหันไปมองโค้ชโอ้โหเหี้ยใจกูห่อเหี่ยวเลยใจกูหล่นเลยโอ้โหโค้ชกูยังไม่ไหวเลยแล้วกูจะไหวไหมวะเนี่ยอ้าวกลายเป็นอย่างนั้นไปอีกกลายเป็นอย่างนั้นไปครับแทนที่นักเตะเนี่ยพี่หนวดบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยหันไปมองพี่เจ๋งเนี่ยหรือลูกทีมคนอื่นเนี่ยหันไปมองโค้ชตัวเองเนี่ยจะได้กำลังใจกลับมาเว้ยเฮ้ยกูจะฮึกเหิมเว้ยเปล่ามึงพากูแบบโอ้โหจิตตกไปอีกจากตึงๆอยู่จะตึงอยู่แล้วหย่อนเลยตอนนี้มึงแทนที่มึงจะดึงลูกทีมให้แม่งตึงขึ้นมาใช่ป่ะมึงดึงลูกทีมแม่งหย่อนลงมาเฮ้ยมันได้อะแบบเนี้ยผมไม่โอเคนะครับเรื่องนี้ผมไม่โอเคเลยผมถามจริงๆนะพี่เจ๋งหน้าตาพี่แม่งโคตรดุดันเลยโคตรแบบนักเลงเนี่ยหน้าตาพี่อะโอ้โหแต่ทำไมมันสวนทางกับนิสัยพี่เลยวะทำไมพี่แม่งออกลูกติ๋มจังเลยวะเรียบร้อยยิบหายเป็นเด็กเนิร์ดเลยติ๋มเกินสวนทางกับหน้าตามากโอ้โหนี่ผมรับไม่ได้ฮะเรื่องนี้เนี่ยเรื่องนี้ผมรับไม่ได้จริงๆครับคุณสมบัติเรื่องนี้แม่งสำคัญนะเว้ยพอๆกับแผนของพี่เลยพอๆกับแท็กติกของพี่เลยเรื่อง mentality เนี่ยเฮ้ยแทนที่ลูกทีมได้จุดโทษจังหวะที่จะพลิกสถานการณ์เนี่ยพี่ต้องลุกขึ้นมากระตุ้น เอาเว้ย กดแม่เต็มตีนกดแม่เต็มข้อเลยบูโน่และก็พวกมึงนะที่อยู่ในสนามนะพอตีเหมือเสร็จเนี่ยมึงยิงแซงแม่งเลยไอ้ผึ้งน้อยตัวเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยมึงต้องลุกมาอย่างนี้ไม่ใช่โอ้โหพอลูกทีมแม่งจะได้จังหวะตีเสมอมึงไปเข้าโหมดคิตตี้ทั้งนั้นไอชิบหายโอ้โหมุ้งมิ้งซะน่ารักเลยโอ้โหเป็นเด็กน้อยหอยสังนั่งแบบ กลัวครับไม่ไหวครับอะไรอ่ะคือไปออกอาการกลัวนักเตะแม่งยังไม่กลัวเลยแต่โค้ชแม่งเสือกกลัวแล้วถ้าโค้ชแม่งเสือกกลัวเนี่ยนักเตะมันมองมาเห็นแม่งก็กลัวตามนี่ตอนนี้ฟอกันหมดเลยนักเตะมึงยิงมึงก้มหน้าทำไมนักเตะมึงโอ้โห และถ้าในเมื่อแม่ทัพหัวหน้าเผ่าเราแม่งเป็นอย่างเงี้ยแล้วมึงคิดว่าทหารเนี่ยขุนศึกเนี่ยมันจะออกรบแล้วมันจะชนะไหมไอชิบหายมึงดูแม่ทัพเด็หดหัวอยู่ในกระดองอะไม่กล้าออกมาสู้อย่างเงี้ยปล่อยให้ขุนศึกก่อให้พวกเบี้ยเนี่ยแม่งออกไปสู้ไปรบอย่างเดียวเลยแล้วไม่มีแม่ทัพนำตายห่ากันหมดครับนี่ถ้าเป็นสงครามเนี่ยชิบหายแม่ทัพอย่างเงี้ยไม่ควรมีเลยนะนี่ผมพูดตรงๆอันนี้เรื่องนี้ผมรับไม่ได้สุดๆเลยเรื่องอื่นผมยังพอรับได้นะเว้ยแผนพี่มันยังไม่นิ่งผมยังอ่ะผมรอเป็นเพื่อนหรือพี่เปลี่ยนตัวยังมั่วซั่วเหลนอยู่แก้เกมช้าอยู่อ่ะพี่ค่อยๆปรับแล้วกันแต่ไอ้เรื่องนี้พี่แม่งไม่ได้เลยพี่เป็นหัวหน้าคนพี่มาออกลูกแบบนี้ภาวะผู้นำพี่แม่งไม่มีเลยอะแล้วใครจะกล้าเดินตามพี่อะพี่ขนาดพี่โอ้โหแม่งไอตัวหัวเรือกูแม่งยังหงอยังแบบยังกลัวยังขี้ขลาดตาขาวเลยไอคนเดินตามมันจะกล้าเดินตามไหมล่ะใครจะไปกล้าเดินตามก็ดูตัวผู้นำเนี่ยแม่งยังขี้กลัวขนาดนี้เลยอะไม่ไหวว่ะผมเติบโตมาจากยุคป๋าเนี่ยถ้าใครเล่นไม่ดีหรือสถานการณ์ที่แบบมึงล่อแหลมที่มันจะไม่ดีหรือมีโอกาสที่พลิกสถานการณ์เนี่ยป๋าแม่งเอาเดินออกมาหน้าแดงแล้วชี้นิ้วสั่งแล้วแต่พี่เจ๋งทำอะไรไปนั่งซึมมันใช่เหรอพี่มันไม่ใช่ไงพี่ดังนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยผมรับไม่ได้จริงๆผมรับไม่ได้เลยพี่เจ๋งพี่ต้องทบทวนตัวเองและต้องคิดกับตัวเองแล้วแบบเฮ้ยกูแม่งทำอะไรผิดพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะเอา แมตช์เมื่อคืนเนี่ยมานั่งดูเลยพี่ว่าเป็นเรื่องแท็กติกการเปลี่ยนตัวการจัดตัวการใช้ตัวผู้เล่นการแก้เกมมึงช้าไปไหมอะไรมึงเอามาดูเลยพี่แล้วพี่ก็นั่งดูตัวเองด้วยว่าพี่ทำอะไรลงไปที่พี่เป็นอยู่ในมานั่งสำรองตอนที่ทีมกำลังจะพี่สถานการณ์อ่ะจะตีเสมอจากจุดโทษอ่ะพี่ไปนั่งทำอะไรอยู่พี่ไปนั่งดูตัวเองนิดนึงแล้วก็นั่งทบทวนนั่งคุยกับตัวเองนิดนึงว่ากูทำอะไรลงไปวะพี่ครับพี่เจ๋งถ้าพี่อยากจะคุมแมนยูต่อนะพี่นะรีบแก้ครับพี่ไม่ได้แก้เลยพี่ตอนนี้แท็กติกเนี่ยการแก้เกมการจัดตัวการเปลี่ยนตัวเล่นอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะช่างแม่งไว้ก่อนเลยพี่ตอนนี้พี่แก้ตัวพี่เองก่อนเลยอย่างแรกเลยพี่แก้ตัวพี่เองก่อนเลยแก้เรื่องเนี้ย เรื่องใจพี่ก่อนนะอย่าอ่อนแอปวกเปียกอย่าขี้ขลาดตาขาวนี่พี่ตึงๆหน่อยนักเตะหย่อนมึงต้องเป็นคนดึงให้นักเตะมันตึงไม่ใช่นักเตะมันกำลังจะตึงมึงไปดึงให้มันหย่อนไม่ใช่นะนี่แก้เรื่องนี้พี่ก่อนเลยก่อนที่พี่จะไปแก้เรื่องอื่นอ่ะพี่แก้เรื่องนี้ของพี่ก่อน อย่างแรกเลยพี่จัดไป